ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มา เรียนรู้อะไรที่เป็นของเก่าๆเป็นร็อกยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะผมก็จำปีไม่ได้แล้วก็ไม่เคยไปดูว่ามันปีไหนอะไรบ้างนะฮะ อ้าวมาดูกับวง โบราณโบราณเลยนะ Deep Purple Deep Purple ไม่ใช่ Deep Purple Deep Purple นะก็คือ อะไรม่วงๆลึกๆนะมันคล้ายๆอะไรที่เหมือนบ้านเรากำลังมานิยมเหมือนนี้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ อ้าวเพลงแรกเลยใช้ลักษณะการเล่นแบบคู่ Perfect สี่นะครับคู่ Perfect สี่ก็คือยังไง อย่างคู่ห้าเราจับคู่คอร์ดเป็นอย่างนี้ คู่สี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ บนล่างนะฮะ เหตุผลที่เรียกคู่สี่เพราะอะไรโดเรมีฟาหนึ่งสองสามสี่ พอไล่ตามสายที่กีตาร์ได้เป็น traditional ในการ set up หรือการสร้างมาแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการนับแบบนี้ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่คู่ห้า อ้าว เพลงนี้ก็อยู่ในอ่า เป็นบลูส์นะฮะ minor blues เป็น B flat นะฮะ เริ่มต้นกัน นะจะมี vibrato นิดนึง นะลองฝึกกันดูนะฮะ ดิดให้ดีๆมันจะมีเสียงที่เป็นเสียงโดมิเนนต์เสียงหลัก จริงๆก็คือเสียงนี้ แต่ตัวประสานเป็นคู่ตัวบน นะ จังหวะก็คือ ต้องเอาตัวนี้มาเล่นก่อนนะเพราะพรุ่งนี้ก็คงจะไปวางขายแล้วนะฮะ ไปวางขายสามตัวนะครับ อ้าวอันต่อไปก็ของ Ritchie Blackmore อีกเหมือนกัน นะฮะสังเกตตัวนี้จะเป็น Hybrid Picking กวาดนิ้วลงไป อันนี้อาจารย์ผมสอนสมัยผมอยู่มหนึ่งมสองนะฮะผมก็เล่นฝึกเล่นตรงนี้อยู่ ไม่ได้เล่นตามแท็บไม่ได้เล่นตามอะไรแต่เล่นตาม พื้นฐานนะครับที่ ได้ยินเสียงออกมาแล้วก็ คิดว่าเขาเล่นอย่างไรนะครับหลายท่านอาจจะไปดูแท็บจากหลายๆที่มาหลายคนก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยหลักๆด้วย ทฤษฎีหรือโดย สิ่งที่ได้ยินออกมานั้นก็เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะอุดฝ่ามืออุดนิดนึง ก็คือ six seven six seven six แล้วก็ทับ natural คล้ายๆหมอลำ นะฮะอ้าวมาดู lick ต่อไปอันนี้เป็นของ Michael Schenker นะฮะ เป็นเพลงที่สร้างชื่อให้เขามากเลยในสมัยนั้นนะครับ สายเปิดนะ นะเล่นช้าๆจะเล่นยากนะ อ่ะลองดูช้าๆนะ อ่านะอีกทีหนึ่ง แล้วก็ มั่วละ อ้าว riff ต่อไป ก็ยังอยู่ในสายเปิดเหมือนกันฮะ ไล่มาเลยครับ นี่ เอ ซี ดี ซี Angus Young ตรงนี้ก็ ผมเล่นอย่างนี้นะฮะ ใครจะเล่นอย่างอื่นก็ไม่ว่ากัน ตัวนี้จริงๆก็จะ ก็เป็นลักษณะสเกล pentatonic อ่าใช่ฮะ E minor pentatonic ก็คล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันฮะ เต้นตรงนี้ได้ แต่ผมจะเล่นอย่างนี้เพราะเสียงมันแน่นดี นะ นะฮะ เอ้า อันต่อไป อันนี้ใกล้ขึ้นมาหน่อยก็เป็นยุค เก้าสิบ สมัยที่ไมเคิลแจ็คสันดังมากๆ อืม นะฮะ ก็ ครับ อ้าว มีอีก อันนี้ใกล้มาหน่อยยุคที่เป็นเพลงเริ่มเป็นเมทัลแล้ว Pentatonic นะก็มีหลายคนชอบเล่นอย่างนี้นะ ดูนะครับ ก็ คงสายตรงนี้ไว้ นะครับ อ้าวน่าจะมีอีกสักอันหนึ่งนะผมยังจะนึกไม่ค่อยออกจริงๆก็เล่นได้เยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับ เนี่ยก็คือเป็น lick พวกนี้ที่ทำให้ blues rock แล้วก็เพลงร็อกหรือเพลง metal ยังไม่ถึงขนาด heavy metal hard rock เนี่ย สร้างชื่อมาจนเด็กรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ได้เรียนรู้แล้วก็จดจำแล้วก็มือกีตาร์หลายๆคนก็ได้ต้นแบบในสิ่งเหล่านั้นตามมานะอย่างพวกลูกพวกนี้ นะหรือเพื่อนหรือพวก ไม่ได้นับนะ ก็เล่นประมาณนี้สายเปิด ก็ อยู่ในคีย์ที่ คนละคนละคีย์เลยที่โซโล่นะฮะแต่ว่าริชชี่แบล็กมอร์ก็สามารถทำ เขาเรียกอะไร melodic ได้ออกมา ลง ลงตัวมากนะฮะก็กลายเป็น lick หรือเป็นเพลงหรือโซโล่ที่ในตำนานมาก อันนี้ก็ยังอยู่ใน G minor B flat นะครับ ครับ อธิบายมากพูดมากก็มั่วนะฮะขอบคุณมากครับ ไปฝึกกันฮะ